ค่ะทุกคนอ้ายประกอบแล้วเหรอจ้า ไปค่ะทุกคน ยังบ่แล้วทุกคนเหลืออาน อานอ้ายใส่ไว้ในแล้ว บ่รู้ว่าน่าจะเปลี่ยน ตะกร้าตัวนี้บ่นะจ้าเนาะเบิ่งก่อนจ้ะมันมีตะกร้าเหล็กมาพร้อม อ้ายประกอบจักรยานแล้วแล้วจ้า ไปค่ะทุกคน อันนี้ยืมหมวกอ้าย พันได้มีหมวกยืมเพิ่นก่อน ไปค่ะทุกคนไปขี่จักรยานกัน ค่ะทุกคนไปขี่จักรยานกัน อันนี้คันของอ้ายแล้วจ้ะนี่อ้ายมีสามคัน แต่ว่าสำหรับอัน ขับอันนั้นดอกจ้าของอ้าย อันนี้สิแม่นขับแบบชิลๆของเรานี่ เป็นล้อใหญ่ๆนี่ ของอ้ายมีสามคัน อีกสองคันเป็นรุ่นแบบ นักแข่งเขาปั่นกันจ้ะทุกคน อันนี้คันของนาง <laughs> อ้ายประกอบเร็วๆค่ะทุกคน สวยมากเลย ชอบมาก ไปค่ะทุกคน ขี่จักรยานกัน ทางจักรยาน
Party like.
Hello.
Party like.
Hello. อ้ายค่ะทุกคนไปแล้ว ทางโล่งมาก It's a lovely day.
Hello.
<laughs> It's beautiful ค่ะทุกคนอ้ายมาแล้ว <laughs> It's beautiful day.
Hello.
<laughs> อยู่หน้าทะเลค่ะทุกคนอยู่ชายหาดหน้าทะเลจะหมุนให้เบิ่ง <laughs> เวียนหัวนะคะเนาะ นี่จะขี่จักรยานริมทะเลไปนี่จ้ะบ้านนางอยู่ซื่อนู่นน่ะ บ้านนางอยู่เทิงเขาทางนี้ ซื้อได้เนาะตรงๆนึงได้ละ <laughs> จ้ะทุกคนวิวงามงามมื้อนี้ คนเงียบ <laughs> เนาะ ช็อกโกแลต เค้ก
I like the Star of Taurus.
This one. ค่ะทุกคน
Until I say further down they filled in.
อ้ายพามากินไอติมค่ะทุกคนขี่เลาะ หมู่บ้านขี่เลาะชายหาดเรามาเลาะอยู่ฮาร์เบอร์ สวยมากเลย จอดจักรยานไว้นี่ค่ะทุกคนแล้วก็ไปเลาะกัน อ้ายไปแล้วค่ะทุกคน ตามไม่ทัน ค่ะทุกคน ให้อ้ายขี่ <laughs> ไปแล้ว เจ้ากำลังขี่จักรยาน หลายหลายค่ะทุกคน สุดขอบทะเล เส้นนนคนขี่จักรยาน มาแล้ว มาแล้ว <laughs> โอ้ my cake อายุ 60 ปีนาน <laughs> ไม่ใช่
Come on here, do it right way up. From your chair.
ย้ายค่ะ ย้าย Happy birthday นะคะทุกคน ใครเกิดวันนี้ขอให้เฮงๆ รวยๆ ปังๆ มั่งมีสีสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะจ๊ะ สุขสันต์วันเกิดตัวเองค่ะทุกคน อ้ายจัดปาร์ตี้เล็กๆ ให้ ตอนเย็นก็ไปดินเนอร์กันสองคนนะจ๊ะ <laughs> อยู่สองเฒ่า อันนี้เค้กของเพื่อนบ้านเอามาฝากนะคะทุกคน เอามา Happy Birthday นางจ้าทุกคน อันนี้ของเพื่อนบ้านเฮ็ดเค้กมาให้ น่ารักมาก เพื่อนบ้านที่ดีมากเลยนะเนี่ย <laughs> เป็นช็อกโกแลตจ้ะ เพิ่นเฮ็ดเอง ตาฮัก ตาฮัก